คำเตือน เนื้อหาข่าวนี้จัดทำขึ้นเพื่อการนำเสนอข้อมูลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และตรวจสอบข้อมูลจากหลายแหล่งก่อนสรุปความเชื่อใด ๆ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ศึกสีกากีเดือดระอุไม่หยุด ล่าสุดบิ๊กโจ๊ก หรือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล ไม่ยอมตายเดี่ยว ส่งทนายความแจ้งความกลับบิ๊กเต่าและคณะ ฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ หลังถูกแฉคลิปวิดีโอ หลักฐานมัดตัวคดีสินบนทองคำมูลค่ากว่า สิบหก ล้านบาท ที่อ้างว่านำไปมอบให้กรรมการปปชท่านหนึ่ง เพื่อวิ่งเต้นล้มคดีค่ะ ทางด้านบิ๊กเต่าหรือพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว พร้อมทีมงาน ได้งัดไม้ตายออกมาโชว์สื่อมวลชน เป็นคลิปวิดีโอที่ถ่ายโดยพันตำรวจเอกภาคภูมิ อดีตลูกน้องคนสนิทของบิ๊กโจ๊กเอง ซึ่งในคลิปเผยให้เห็นทองคำแท่งน้ำหนักรวม สองร้อยสี่สิบหก บาท ที่เตรียมนำไปให้นายเวรหน้าห้องของกรรมการปปชท่านหนึ่ง โดยระบุว่าบิ๊กโจ๊กเป็นคนสั่งให้ถ่ายคลิปเก็บไว้เอง เพื่อใช้เป็นหลักฐานแบล็กเมลหากการเจรจาไม่เป็นผล หลักฐานชิ้นนี้ระบุชัดเจนค่ะว่า มีการซื้อขายทองจริงจากร้านทองที่ตรวจสอบได้ และมีภาพรถประจำตำแหน่งของกรรมการปปช มารับของกลางไป ซึ่งบิ๊กเต่ายืนยันว่าการที่ภาคภูมิยอมกลับใจมาเป็นพยาน เป็นเพราะทนแรงกดดันไม่ไหว และต้องการกู้ศักดิ์ศรีตำรวจคืนมา แต่ฝั่งบิ๊กโจ๊กก็สวนกลับทันควันค่ะ ทนายความชี้พิรุธว่าในคลิปหลักฐานทั้งหมดไม่ปรากฏภาพหรือเสียงของบิ๊กโจ๊กแม้แต่นิดเดียว มีเพียงการกล่าวอ้างถึงชื่อเท่านั้น พร้อมตั้งคำถามว่าทำไมตำรวจสอบสวนกลางถึงไม่ดำเนินคดีกับภาคภูมิที่เป็นคนนำทองไปให้ แต่กลับกันตัวไว้เป็นพยาน จึงมองว่านี่คือการกลั่นแกล้งและเลือกปฏิบัติ พร้อมเดินหน้ายื่นเรื่องให้ปปชตรวจสอบพฤติกรรมของชุดทำคดีทั้งหมดค่ะ จากผู้ล่ากลายเป็นผู้ถูกล่า และจากมิตรกลายเป็นศัตรู ศึกครั้งนี้เดิมพันด้วยอนาคตราชการและคุกตาราง บทสรุปของมหากาพย์ส่วยทองคำจะจบลงอย่างไร และใครกันแน่ที่เป็นของจริง สวัสดีค่ะ